อา,อายุนะครับผมไม่ว่าจะวัยรุ่นนะครับแล้วก็มีแต่สาวๆน่ารักๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวชาชากก็ก้ชาเดี๋ยวไปไหนครับออกไม่ใช่ก็ไม่ใช่เราไม่ใส่ร้อเก้าเค่ะ

I'm have Well, you don't know me. You bet I felt too. I tried to help you. Your soul that that I melted. I fell right through the crash. And I'm trying to get back. Before the, cold and the run out, i in my business. Nothing's but divine it's I reckon it's my turn to win.

Just one big family it's your god making right ride the so I want to make something no Too long to get my tongue in the mirror And bet nobody just to try to see it clearer But braids forgot to realize What you were doing with your face in L.A. I kissed one of the surgeries, the anger with the reason Preach the self-eventality, just go with the season Say what you hate to do Oh, it's so good to love more เจ้ตัวรตับตับตัแป๊บแป๊บก็เต่าต่าตัวโบตัวโบ,ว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 ,บวันนี้ก็มาดีวันนี้รู้สึกดีมาเจอแฟนคลับคาชานะรักทุกคนวันนี้ขอโทษทีไอเต่ามันไม่มาวันนี้ขอโทษทีไอเต่ามันไม่มา ไม่รู้อีกน้ำเท่าไหรตอนนี้มีความรังมามากมายขึ้นมารอม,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 มไหมครับแต่เจนไอเซฮาย ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณครับอันนี้นะผมูงเพลงข้อแต่งอยู่ในรถอยู่นะฮะไม่ใช่เตรียมเพลงอะไรมาอีกครับอยากฟังหรือยังอย่ากเฟรมเฟรมแนนได้ไหมอะไรครับผมไม่รู้เลยนะลืมีแล้วแต่จะคิด 站牌。<Bye. S 2>